สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง ทั้งที่มีใจคลองและไม่มีใจคลอง ก็เป็นเพียงเกิดขึ้นตั้งอยู่ และดับสลายไปในที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกย่อมมีการ เปลี่ยนแปลแปรปรวน แม้แต่ตัวเรามนุษย์เรา ก็ย่อมมีการแปรผัน อยู่ได้ตามเหตุตามปัจจัย ถ้าเป็นคนก็อยู่ได้ด้วยบุญด้วยกรรมรักษา เป็นเหตุให้ชีวิตเรามีขึ้นขึ้นลงลง สุขภาพดีบ้างไม่ดีบ้าง แม้แต่ต้นไม้ ก็มีโรคภัยไข้เจ็บ หรือบางทีแห้งตาย บางทีก็โดน แมลงกัดกิน บางทีก็มีหนอนชอนไช บางทีก็เกิดจาก ความร้อน ที่น้ำไม่พอก็เหี่ยงเหี่ยวตาย ฉะนั้นคนเราจึงต้องมีความสมดุล ต้องมี ชื้นมีแฉะ มีชุ่มมีชื้นอยู่ตลอดเวลา ถ้าน้ำมากไปก็ตาย แห้งไปก็ตาย เราจะต้องรู้จักความพอดีฉะนั้นทุกสิ่งในโลกนี้ ก็เป็นเพียงแค่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปดังที่กล่าวแล้ว ไม่มีอะไรที่จะ อยู่คงทนถาวร แม้แต่สวนขวดที่ญาติโยมได้เห็นอยู่นี้ ก็มีความสวยงาม เกิดขึ้นในเบื้องต้น แล้วก็ตั้งอยู่ชั่วคราวสีก็จืดจาง ไม้ลวกก็ผุลงไป ลวด ก็ผุ อยู่นานอยู่ช้าแล้วแต่ ชนิด ลวดผูกเหล็กก็อยู่นานหน่อยแต่ก็เป็นสนิม ลวดที่เป็นปีเนียมงอตรงไหน ก็จะ มีสนิมขึ้นตรงนั้น แม้แต่ขวดก็ตาม อันไหนอยู่ในดินก็จะอยู่ได้นานหน่อยเพราะไม่ร้อน อันไหนที่ตากแดดหน่อย ก็จะเปาะไวสีจางไว อันนี้เป็นเรื่องปกติ ของสรรพสิ่งต่างๆในโลก ซึ่งเราจะมองเห็นเป็นธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนก็ตาม เคหสถานก็ตาม ก็เป็นอย่างนี้หมด ฉะนั้นเราจะ ยอมรับแต่สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดกาลไม่ได้ เพราะคนเหล่านั้นอยู่ตามบุญและตามกรรมที่ได้สร้างกันมา แล้วก็การ โอกาสต่างๆที่เกิดขึ้นแก่เราก็เกิดตามบุญตามกรรม ยกตัวอย่างเช่นคนที่ตั้งใจถวายภัตตาหาร เคยให้ทานมาก่อนเกิดมาชาตินี้เมื่อบุญมา ก็มีโอกาสทำอาหารร้านอาหาร ขายดิบขายดี แต่ก็เป็นเพียงอยู่ชั่วคราวแค่นั้นเอง พอเวลาหมดบุญเราหรือบุญเราอ่อนไป ก็เริ่มขายไม่ได้ก็เปลี่ยนแปลง ฉะนั้นให้เราพิจารณาตรงนี้ ชีวิตเราจะมองเห็นแต่สิ่งที่ ดีอย่างเดียวไม่ได้เราก็ต้องยอมรับความเปลี่ยนแปลง ความแปรปรวนหรือความไม่แน่นอน ก็เพราะพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนี้ และความเป็นจริงก็เป็นอย่างนี้ ก็คือ ถ้าเราไม่มีความหมั่นไม่มี ความรักษาหรือคอยดูแล ก็จะมี ความเปลี่ยนแปลงจะมีผุมีพัง เรียกว่าเป็นเรื่องปกติของโลกฉะนั้นเราก็ต้องทำใจ นะสะพานไม้ก็หัก ถ้าดินถ้าเกิดเราไม่กวาดก็ทำให้เลอะเทอะผุพังฉะนั้นพุทธเจ้าจึงตรัสว่าบ้านเรือนไม่มีความมั่นเป็นมลทิน ฉะนั้นใครมีบ้านมีเรือนก็จะต้องหมั่นรักษาหมั่นดูแลให้ใหม่ให้สะอาดอยู่เสมอ ใจเราจะต้องไม่เป็นทุกข์กับความเปลี่ยนแปลง กับการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่ว่าจะเป็นคน หรือสถานที่หรือสิ่งต่างๆก็เพราะว่า สิ่งเหล่านี้อยู่กับเราชั่วคราวแม้แต่ จิตวิญญาณเราก็จะอยู่กับร่างกายนี้สังขารนี้ชั่วคราว บุคคลที่เกี่ยวข้องกับเราเราก็อยู่กับพวกเขาชั่วคราวนั่นเอง เมื่อเป็นอย่างนี้คนจึงไม่ควรที่จะต้องไปเป็นทุกข์ต้องมีความเดือดร้อนต้องไปติดยึด กับสิ่งที่เราสร้างมาไม่งั้นเราก็จะ อยู่เป็นทุกข์นอนไม่หลับเพราะไปติดอยู่กับสิ่งที่เราสร้างขึ้นเขาเรียกว่ายึดมั่นถือมั่น เมื่อคลายไม่ได้วางไม่ได้ยอมรับความเปลี่ยนแปลงไม่ได้เราก็เป็นทุกข์ ญาติโยมอยู่กับใครก็ตามไม่ว่าบุคคลหรือสถานที่ก็จงทำใจไว้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรที่จะเป็นของเรา อยู่ตลอดกาลแม้แต่เพียงชิ้นเดียวแม้แต่ร่างกายที่พ่อแม่ให้เรามา เกิดตามบุญตามกรรม แต่ทำอย่างไรว่าเมื่อเราเป็นเจ้าของร่างกายนี้ เป็นเจ้าของกับสถานที่นี้เมื่อมีชีวิตอยู่ตอนเราเป็นเจ้าของ เราจะต้องทำให้ดีที่สุดรักษาให้ดีที่สุด เรียกว่าไม่มีความน้อยอกน้อยใจ ยินดีต้อนรับความเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ใจเราก็ไม่ทุกข์ใจเราก็ไม่โศก ใจเราก็จะไม่วูบ เพราะเรารู้ตามความเป็นจริง ที่พระพุทธเจ้าท่านได้สอนเอาไว้ว่านามรูจาปังแปลว่านามรูปทั้งหลายไม่เที่ยง นามรูปังทุกขัง นามรูปทั้งหลายเป็นทุกข์ นามรูปังอนัตตา นามรูปทั้งหลายเป็นอนัตตา ก็คือไม่มีตัวตนต้องเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพ ตามดินฟ้าอากาศ ญาติโยมก็อย่าไปทุกข์นะ อยู่กับลูกหลานบางทีลูกหลานเมื่อก่อนมันเชื่อฟัง อยู่ต่อมามันก็เกเร มันก็ดื้อ มันก็เถียงเอา ก็ถือว่าเรื่องปกติ เราเองเรายังบังคับตัวเราไม่ให้แก่ ไม่ให้เจ็บ ไม่ให้ตายยังไม่ได้เลย นับประสาอะไรกับลูกหลานซึ่งเป็นจิตวิญญาณของมัน ด้วยสถานที่ต่างๆที่เป็นอยู่ เขาก็เป็นไปตามธรรมชาติของเขา เราอย่าไปไปทุกข์เลย